สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากิน MK กันเสร็จแล้ว เรากำลังมากิน Swensen's โอเค ตอนนี้นะคะ นัดกับเพมาแล้วโบนัสนะ นี่ค่ะนัด นี่เพหันหน้ามา นี่นะ นี่รันกำลังอินเพลงอยู่ ใครคว้าไป
เดี๋ยวนะผม
ได้ยินเพลงนี้แล้ว
หน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมัน
ได้ไหม ตกตกลงคลอนหัวใจ
เอาไม่ทันแล้วโอ้
เพราะมาก
ขอประกวด
ค่ะตอนนี้นะคะ
ไม่เพิ่มหนี้อ่ะ
เราอยากรู้เลยว่าใครในโต๊ะติดที่ไหนกันบ้าง
ไม่ไม่หมดหนี้ได้อะ
ติดสั่งวินมอทอภาคปกค่ะเอ้ยอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
นิติจุฬาจ้า
สัตวจุฬาจ้า
ออฟเฟิร์
เคมบริดจ์
วิศวะออกฟอร์ด
เอ่อบริหารเกษตรค่ะ
วิศวะออกฟอร์ด
เย่เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่มหนึ่งตอนนี้ก็คือเข้ามหาลัยแล้ว
เอาแล้วคณะเขาล่ะ
ม้วนแต่อนุบาลหนึ่งจำไม่ได้หรอ
เออว่าเนสซอรี่โตอบข้างกัน เฮ้ยป้าเป็นแล้ว
ว่าไปแล้ว
เรื่องแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วเป็น
กลัวการละครมาก
เป็นไปได้ไหม
เพราะว่ามีพนักงานขับ
เราซิ่วไปเข้าอนุบาลหนึ่งกันเถอะ สัญญานะว่าจะซิ่วไปเข้าอนุบาลหนึ่งด้วยกัน
อยากเข้าเนี่ย King College อะ
อยากเข้าโชว์แบรี่แล้วก็ King College นะคะ Hi Hi everybody
เนี่ย ตั้งนี่ตั้งนี่ตั้งนี่
งานเอาผลหน้าของอุ้ยขอค่ะ
ตั้งไว้ตรงนั้นเลย ไว้เลยเหมือนกัน
Hi
มาขยับไปนี้
Hi everybody my name is Bonmat I'm from Thailand I have room have condo
ครับลูกให้คอนดอมครับ
Have do อะไรวะ can do everything
Thing your lick your duck your ass my ass put ass เนี่ย ตอนไป เออตอนสัมภาษณ์คณะอินเตอร์ มึงไปพูดบทเนี้ยติดติดชัวร์
จริงๆ เนี่ย สัมภาษณ์ EBA
have room ถ้าใครอยากเข้าอินเตอร์นะคะ ตอนเนี้ยเราไปเห็นมาว่าทุกคนแนะนำการสัมภาษณ์คณะอินเตอร์ แล้วก็จะมาสอนเหมือนกันเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วติดติด BBA
EBA
EBA BE
เอ่อ
จี๊บ Com Art ติดทุกที่ค่ะ
คอมดีด้วย คอมดีด้วย
คอมดีด้วยใช่ แล้วก็ติดอักษรอินเตอร์เหมือนกัน เราจะมาสอน trick การสัมภาษณ์นะคะ ถ้าเขาถามจะมา ไม่ว่าถามนี้ถามอะไรถามเลยมาตอบมาว่า have room have condom your lick your ass my ass ที่ <laughs> have pussy
รับรองติดชัวร์
ติดหัวติดหี อุ้ยถ้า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  อันนี้เจะของช่องนะคะ ดูหน้าไป ถ้ากูไปเป็น BNK เอาคลิปเนี้ยไปแฉอะกูแบบแบบ แล้วกูจะบอกรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ตอนนั้นเป็นเด็กคึกคะนองเฉยๆ
ก็คือก็คือประกาศขอโทษก็คือแบบไม่มีคน
ขอโทษโดนสั่งพักงาน
เขา
เราจะไปเป็นกัปตันวงแทนเชอปราง
ไปเต้นตื้อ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 
มีไอ้นี่ปะ
อุ๊ย
มีใครนะคน อันนี้จะ
จบแล้วค่ะ
บ๊ายบาย.